สวัสดีครับลูกเพจทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวเสบียงพอดีคำ EP 4 นะครับ กับเมนูพื้นบ้านไทยโบราณนะครับ ทางภาคกลางที่หากินได้ยากในปัจจุบัน นั่นก็คือ ต้มกะทิปลาสลิดไข่ วิธีทำจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันได้เลยครับ และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับ ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือปลาสลิดไข่แดดเดียวนะครับ จากทางร้านเสบียงพอดีคำวันนี้นะครับเราก็จะใช้ไซส์ 6 ตัวโลในการทำเมนูนี้นะครับ ซึ่งปลาสลิดไข่แดดเดียวของทางร้านเราเนี่ยเป็นสูตรแบบหมักเกลือเค็มน้อยนะครับ ไม่สาบคาวดินไม่มีกลิ่นตุอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยนะครับ เครื่องของเรานะครับก็จะมีพริกไทยเม็ดนะครับกับรากผักชีนะครับ แล้วก็ตำเขาให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่จะใส่ในตัวกะทินะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำกะทินะครับใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟนะครับ เคี่ยวจนให้เขาเดือดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเติมหางกะทิเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่สมุนไพรเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นของปลาลงไปนั่นก็คือข่าหั่นแว่นนะครับตะไคร้ทุบและใบมะกรูด รวมถึงเครื่องที่เราได้ตำลงไปนะครับ ใส่ลงไปได้เลย และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือตัวหัวหอมนะครับ ที่เราทุบลงไปนะครับ จะทำให้น้ำกะทิของเราเนี่ยหวานอร่อยครับ เมื่อกะทิเริ่มเดือดนะครับ เราก็ใส่ปลาลงไปได้เลยครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ย ถ้าเกิดเราไปคนเขาเยอะๆเนี่ย มันอาจจะเละได้ครับ อย่าไปคนเยอะนะครับ ก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ จนเขามีกลิ่นหอมนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องรอตัวกะทิเนี่ยเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมที่จะทำการใส่ตัวน้ำมะขามเปียกลงไปได้เลยครับ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะครับ ให้กับเมนูต้มกะทิของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปได้เลยครับ ตัดรสชาติด้วยเกลือนะครับ เพิ่มข่าหั่นแว่นลงไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความหอมอีกนิดนึงครับ และเมื่อต้มกะทิของเรานะครับ เดือดได้เต็มที่แล้วนะครับ เราก็ปิดไฟยกลงนะครับ ตักใส่ถ้วยได้เลยครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเมนู ต้มกะทิปลาสลิดไข่แดดเดียวไว้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้คุ้นชินพบเจอกันมากนักนะครับ แต่ความอร่อยของเนื้อปลาสลิดไข่ในต้มกะทิเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้ากันสุดๆครับสำหรับใครเนี่ยที่สนใจปลาสลิดไข่แดดเดียวคุณภาพระดับส่งออก สามารถที่จะสอบถามสั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะครับ และคลิปหน้าเนี่ยแอดมินจะมาทำเมนูไหนให้ได้ลองชิม ก็ต้องขอฝากติดตามเพจเสบียงพอดีคำไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP ถัดไปครับ